ນີ້ຫອຍ ອຸ້ຍ ຮ້ອນ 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 <laughs> ເອົາ
ສະບາຍດີຈ້າທຸກຄົນ ມື້ນີ້ແວ່ນຊິມາຕົ້ມຫອຍເຊີຣີ. ກ່ອນອື່ນແວ່ນກໍຊິໄປດັງໄຟກ່ອນ.
ນີ້ຈ້າ ຫອຍ ຫອຍເຊີຣີ. ລ້າງກ່ອນເນາະ ເຮົາກໍລ້າງກ່ອນ.
ເຫັນຕີຫົວແກເດີຄືນນີ້ເພິ່ນວ່າ
ໄປ ເຮົາກໍລ້າງສອງນ້ຳ ໃສ່ໄປເລີຍ ໃສ່ໝໍ້ຕົ້ມໄປເລີຍ ໃສ່ໝໍ້ໄປເລີຍ. ໂອເຄ ແລ້ວກໍເອົານ້ຳໃສ່ໄປເລີຍ. ນີ້ເອົານ້ຳໄປເລີຍ. ໄປເອົາເກືອໃສ່ນຳ ເກືອແລ້ວຈັ່ງໃສ່ກໍໄດ້ເນາະ. ໂອເຄ ໄປເອົາໄປຕົ້ມບາດນີ້. ເອົາມືອອກ ເອົາຫອຍໃສ່ ເອົາຫອຍໃສ່ ເອົາໃສ່ໄໝ? ເອີ ໄປ. ດັງໄຟຂຶ້ນ ແລ້ວເຮົາກໍຊິມາເຮັດແຈ່ວຫອຍເລີຍຈ້ານີ້. ໃສ່ນ້ຳປາລົງໄປ ໜຶ່ງບ່ວງ ສອງບ່ວງ. ເອົາໝາກນາວບີບລົງໄປເລີຍ. <laughs> ລົງໄປທັງຕ່ອນ ແລ້ວກໍເອົາແປ້ງນົວລົງໄປ. ໝາກເຜັດປົ່ນ. ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວເນາະ ແຈ່ວຫອຍ ແຈ່ວສົ້ມ. ມາ ມາປູສະຊອຍນີ້. ໂອ້ ຫົກແທ້ຫວາ. ນອນຖ້າ ປູຖ້ານອນກິນຕົ້ມຫອຍ. ເອົາ ມິວນອນເລີຍ ມີໝອນ ເອົາ ນອນ ນອນ. ນີ້ ໂອ້ ລືມໃສ່ໃບມະຂາມເນາະ ນີ້ໄປເກັບໃບມະຂາມມາແລ້ວ. ນີ້ມັນກະຊິຟົດແລ້ວເນາະ ເອົາໃສ່ໄປໂລດ. ແລ້ວກະເອົາເກືອໃສ່ໄປນຳ ນີ້ເກືອ. ມັນຈັ່ງນົວເນາະ ແລ້ວກະບໍ່ມີຟອງແນ່. ເອົາໄມ້ມາຄົນ.
นี่หอยสุกแล้ว ใส่ซาม มิวเอาซามมาใส่มิว
ตักน้ำออกก่อน
เอาซามนี้บ่แม่ เอาซามนี้ก็ได้อะ
ลงมาได้ ฮ้อนเด้
แม่นหยังบัดนี้
มันพืช บ่วง
เป็นหยัง เป็นหยัง อยากกินหอยบ่ กินอยู่หวา มิวบ่ให้กิน
หอยไปแก้
เอานี่ เขาเคยใส่ซามเด้อ ซามนี้บ่
ซามเล็กก็ ว่ามิวนะ โอ้ย กินหอย
มิวบ่ให้กินหอย
ออกก่อนลูก ฮ้อนเลย ออกเลย
ว้าว ไม้จ้ามด้วยจ้ะ ไม้จิ้มได้บ่
ไม่เลย เกิดกะเพรานี่
อันนี้สิเฮ็ดผัดกะเพรา อันนี้ ควันแท้ ไฟบ่ลุกค่ะ เพิ่นตั้งกระทะไว้ กระทะสิไหม้อยู่แหละ
มันมีน้ำมัน
มีก็ไหม้ มื้อวานยังอันนั้น กระทะมันบาง
อยากกินแก่นเอ้ย อยากกินหอยแฮง
อยากกินบ่ ไปเอามากินเลย
ไฟมันฮ้อนเลย
นี่ยก ยกมา
มาเก็บมา
บ่ฮ้อนแท้วะ
เอาเสื้อนี่
เอากิน ยับไป มันฮ้อนยับไป
คือเก่าเลยเอานี่มาบ่จอก โอ้ ฮ้อนได้ลูก ฮ้อนได้ แล้วจานย่างใส่นี่บ่
เอ้า แกะใส่ถ้วยนี่เด้อ กาบมันใส่นี่ นี่หอย อุ้ย ฮ้อน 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 เอาหน่วยน้อยๆ เอา เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน นี่ มันฮ้อนโพดเนาะ นี่ อื้อหือ มิว
เอาน้อยๆ มา
นี่ แกะเอาอันนี้มันออกนี่ ตามัน นี่ตามันออก
เอ้า
แกะเอาตามันออก
เอามาเฮ็ดอบกินเนาะ แก่นเนาะ เด่นเนาะ หอยเนาะ
หอยจูบบักหลายแม่
เฮือนวะ
เออ
นี่จ้า
ฮะ
แก่นสุกเลยที่นี่ฮะ
สุกแล้วบ่ ก้างเลย
ล้างเลยอันนี้นะ
นี่จ้า
นี่จ้า
นี่จ้า นี่จ้า โอ้ย แจ่ว นี่จ้า
บ่วงเลยจ้ะ ล้าง
ไม่ได้
นะ
ล้าง
เอาเลย ใหญ่ๆ นี่เลย
เอาไปนี่ เป็นน้ำพอแล้ว
เดี๋ยวได้แม่จิ้ม
ไปโชว์กล้องดู นี่จ้า หอยใหญ่ๆ จ้า
เครื่องเลย
อื้อหือ
เสร็จ
แซ่บมากเลย
อื้อ
เนี่ย กินเป็นหน่วยใหญ่ๆ โลดนี่
น้ำมันพริกเนาะ
น้ำเหี่ยได้น้ำ
นี่เนาะ
เอาเบิ่งแม่ดีในแก้น
ไอ้นางมิวกินหอย เอา กินเลย แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอาอีก อันนี้ผัดกะเพราก็ได้สุกแล้วจ้า อันนี้มีหยังอันนี้ แจ่วหอย
แจ่วซีฟู้ด